เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นั่นเองนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าอ่าผมเปิดได้แค่ map เดียวเท่านั้นนะครับของอ่าที่ราบอัลเลกราแค่ map เดียวนะครับ ส่วน map ต่อไปที่ยังไม่ได้เปิดก็คือหุบเขาสายลมนะครับ แต่ต้องอ่าเลเวลห้าสิบหกซะก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมเลเวลสี่สิบแปดอยู่เลยก็เลยเอ่อน่าจะไม่ทันนะครับ ก็ลง map นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดกล่องสมบัติแล้วก็จุด viewpoint กันนะครับไปใน map นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีกล่องสมบัติกล่องแรกนะครับของอเลกล่านะครับ ก็ให้เรา warp มายังจุดนี้นะครับพอเรา warp แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะฮะเดินขึ้นเดินมานะครับ ก็จะเจอกับกล่องแรกนะครับ เราสามารถกระโดดมาเก็บเจ้าตัวกล่องนะครับของ map นี้ได้เลยนะครับไปเก็บให้เรียบร้อยและนี่คือจุดกล่องแรกนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันดีกว่า และที่จุดต่อไปนะครับ ก็เป็นจุดชมวิวของ map อเลกล่านะครับ จุดแรกของเรานั่นเอง ให้เรานะครับ เดินทางมายังจุดนี้นะครับ เราสามารถติ๊กไปเลยนะครับ พอเราเดินมาถึงนะฮะเราก็จะเจอจุดชมวิวจุดแรกนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเก็บไปเลยแล้วกันนะครับ ที่ราบสูงแห้งแล้งนะครับหุ้ยแต่อันนี้ก็สวยนะครับทุกคนนะจุดแรกผ่านไปไปดูจุดสองกันดีกว่านะครับผมเอาละครับตอนนี้เราก็มายังจุดต่อไปแล้วนะครับ เป็นจุดกล่องสมบัติที่สองของเรานะครับ ให้เรานะครับวาร์ปมายังจุดวาร์ปตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้เอามากๆเลยนะครับ ก็พอเรามาถึงจุดวาร์ปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เรานะฮะเดินนะครับ ตามผมมาฮะอยู่ตรงนี้นี่เองครับ อยู่โคตรใกล้เลยฮะแต่ถ้าโชคดีก็จะเจอกล่องสมบัติอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เกี่ยวกับของเรานะครับอ่าแล้วผมกระโดดไปตรงไหนต่อเอาล่ะจุดต่อไปนะก็คือจุดชมวิวนั่นเองนะครับ อยู่ใกล้กับกล่องสมบัติมากนะครับ แต่ว่าเฮ้ยผมกระโดดได้นี่ว่า ให้เรามาเก็บใกล้ๆเลยนะครับ สามารถดูคลิปนี้ตามทำตามได้เลยนะฮะและนี่คือจุดชมวิวที่สองนะครับกองบัญชาการสลัดอากาศนะครับเอ้ยสลัดอากาศที่ว่า อันนี้ก็สวยตามท้องเรื่องเลยครับ ก็ได้ได้ stat มาเพิ่มด้วยนะครับ มีตู้เพลงด้วยโอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันดีกว่านะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เอาละครับ ในจุดต่อไปนะครับ เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ทั้งจุดชมวิวแล้วก็กล่องนะครับ ให้เรานะครับวาร์ปมายังจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราผมจะพาไปดูนะฮะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็สามารถเดินตามผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตัวกล่องนะครับ สุดท้ายของเรานะครับ ก็อยู่บริเวณนี้เดินตามมาเลยนะทุกคนอ่าก็เป็นกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ จุดต่อไปนะครับ ให้เราเนี่ยอ่าติ๊กมายังจุดนี้นะครับ เดินไปเลยนะครับ ติ๊กตามนะฮะเดี๋ยวเจ้าตัวแมวนะครับเดี๋ยวเขาก็จะพาไปนะครับไปยังจุด อ่าจุดชมวิวนะครับผม เดินตามมาเลยนะฮะทุกคน รู้สึกว่าเจ้าตัวอ่า kiosk นะครับประตู kiosk ก็จะเปิดด้วยนะครับประมาณห้านาทีหรือเปล่า นะครับหรือห้าวินะฮะ นี่ฮะ ตรงจุดนี้นะครับก็เป็นจุดชมวิวนะครับ จุดสุดท้ายของ map เลกล่านะครับ เขตบ่อน้ำพุร้อน น้ำพุพุ่ง ดูน้ำพุพุ่งซะก่อน <laughs> โอเค สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเอาไว้เดี๋ยวผมเลเวลสูงกว่านี้นะครับแล้วปลด map ใหม่ได้เดี๋ยวผมจะมาไกด์อีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าหากชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมเจอกัน